ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว DN ทุกคนนะครับหรือว่า Dragon Nest นั่นเอง ก็หลังจากที่เราเนี่ยได้ดูว่า patch ใครเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วมันอัปเดตอะไรมาอัปเดตปกป้องเซนเฮเว่นที่เก่าแก่มานะครับ ก็เราก็มาลองดูเซิร์ฟอื่นบ้างนะครับ ว่าเซิร์ฟอื่นเขาอัปเดตอะไรล่าสุดเข้าเซิร์ฟเวอร์ของเขากันบ้างดีกว่านะครับ ก็ มาเริ่มกันที่เซิร์ฟเวอร์ของอินโดนีเซียเลยครับ ก็ใกล้ๆเรานี่เองนะ อยู่ในอาเซียน อาเซียนหรือเอเชียนวะ เอ๊ะมันจะเซียนอะไรกันช่างมันเถอะครับ ก็เอาเป็นว่า สิ่งที่เขาได้อัปเดตมาล่าสุดก็คือนำBlack Nine Tail นะครับ เข้า Mystery G Box นะครับ ก็ มันอาจจะเป็น G Box อาจจะหมายถึง Golden นะครับ เป็นกล่องทองนะครับ เป็นแบบว่าเอาเป็นว่ากาชาแล้วกัน ย่อแม่งกาชา box นั่นเอง G นะครับ G กาชานะครับ ก็ได้ใส่Black Nine Tail เข้าไปหรือว่าหมาป่า จิ้งจอก เป็นว่าหมาสีดำนะครับ ก็ได้นำเข้ากาชาของที่อินโดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ รัสเซียนะครับ รัสเซียนั้น ก็ได้ จบกิจกรรมอย่างสวยงามนะกับกิจกรรม ประกวดแต่งเรื่องสยองเกี่ยวกับ Dragon Nest ซึ่งผู้ชนะกิจกรรมเนี่ยก็ได้ไป เขาเรียกว่าได้อะไรวะ เป็น ท่าเต้นคาวบอยนะครับ ซึ่งเราอาจจะเคยเห็นแล้วในเซิร์ฟไทยนะครับ เขาก็ได้ไปท่าเต้นคาวบอย dance หรือและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ กล่องเซอร์ไพรส์20 กล่องหรือและแม่งกาชานั่นแหละครับ ง่ายๆคือกาชา 20 กล่องนั่นเอง ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็จบลงอย่างสวยงามนะครับ โดยที่มีผู้ได้รับรางวัลกว่า 20 กว่าคนนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาโหวตกันยังไง ก็ถ้าใครเล่นอยู่นะใครจะมีใครไปเล่นบอกว่า ก็ติดตามกันได้นะ <laughs> ก็ติดตามกันได้นะครับ และนี่คือช็อตเด็ดของเรานะครับ เป็นเรียกว่าเป็น ตัวเต็งของ คลิปของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของญี่ปุ่น มีกิจกรรม mission มาเวลกันเถอะนะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้นะ mission มาเวลกันเถอะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยหมดเขตวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ มาเริ่มกันเดี๋ยว จะอธิบายนะครับ จะอธิบายให้ โดยสังเขปนะครับ ง่ายๆ mission ที่1นะครับ เมื่อคุณสร้างตัวละครเนี่ย ก็รับไปเลย เอาไปเลยฟรีๆนะครับ ก็คือ costume อาวุธกรอบฟ้า ก็อย่างที่ผมเคยเล่นไปก่อนหน้านี้ที่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็คุณจะเห็นว่าผมมีอาวุธกรอบฟ้านะครับ เป็น costume นะ ก็จะได้ ถาวรเช่นกันนะครับ 2 ชิ้น แล้วก็ mission ที่2นะครับ เมื่อคุณเวล โดย quest หรือเวลโดยตัวเองก็ได้อะ ก็จะได้เป็น ฮิโตชิโนะนะครับเอ้ยอ่านว่าไงวะฮิโตชิโอซากินินะครับฮิโตชิโอซากินิสโนนะครับ เป็นเวลา 7 วันก็ผมคิดว่าน่าจะตายแล้วชุบได้ป่ะน่าจะชุบได้นะครับก็เป็นไปได้ที่จะชุบได้อยู่แต่ว่า มันเนิร์ดมาก <laughs> มันเนิร์ดมากบอกเลยมันเนิร์ดมากนะครับ ก็ต่อไปนะครับ mission ที่3นะครับเมื่อคุณเวลถึง 24 ก็รับไปเลย Black Dire Wolf ก็คือไอหมาป่าดำเนี่ยที่ผมขี่ในคลิปนั่นแหละ นะครับถาวรเช่นกันนะครับแจกแล้วแจกซ้ำนำกลับมาแจกใหม่ได้ไม่เป็นไรเผื่อแบบคนไม่ทันอะไรอย่างนี้ mission ที่ 4 เมื่อคุณประจนภัยไปถึงเมืองเซนต์เฮเว่นก็รับไปเลยปีกแห่งแสงแล้วหรือว่าเรียกว่าอะไรวะ Light Wing อะไรสักอย่างเนี่ยที่เราเปิดกาชากันเจ้าสนั่น ในเมืองไทยนะเขาก็แจกฟรีไปเลยถาวรนะครับ ก็ต่อไป mission ที่ 5 เมื่อคุณเลเวลถึง 32 ก็รับไปเลยชัวยุโคโนะเป็นเขาเรียกเป็นหางมังกรป่ะ หรือว่าเป็นหางตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละ มันจะเป็นหางนะครับเป็น หางกูเรียกว่าอะไรดีวะ หางมังกร หรือเปล่าวะ ช่างแม่งเถอะครับเอาเป็นว่ามันเป็นหางกรอบฟ้าระยะเวลาถาวรนะครับ mission ที่ 6 เมื่อคุณเลเวลถึง 40 รับไปเลยตั๋ว Wonderful Theme Park Theme Park โอ้ประมาณ 20 ใบไม่ประมาณแม่งเขียน 20 แล้วแม่งเขียน 20 ตรงๆเลยใน 20 ใบนะแล้วก็เซต Sea Dragon 1 เซตนะครับไม่บวกให้นะให้มาเป็นเซตเดียวๆเป็นไอเทมกรอบม่วงให้คุณได้ไปเวลต่อเป็นการสานต่อเจตนารมณ์ของคุณนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น mission ที่ 7 เมื่อคุณเลเวลถึง 44 คุณก็จะได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะ ตั๋ว re skill หรือว่า reclass วะลืมละ เอาไปว่าประมาณนี้นะครับ re skill นะ กับ มันคือไอเทมอะไรอ่ะมันเป็นรูปขนมเหรอ อันนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะว่ามันคือไอเทมอะไรนะเป็นว่าเราไม่รู้จักนะครับมันอาจจะเป็นไอเทมเฉพาะเซิร์ฟเขาก็ได้แต่มีกรอบตัว C เล็กๆอาจจะเป็นไอเทม crash ไอเทม crash เลยก็ได้นะครับก็ อาจจะมีผลดีต่อ ผู้เล่นแต่ไม่รู้นะครับก็ไม่รู้อ่ะทำไงได้อ่ะเราไม่รู้อ่ะ มันไม่เคยเห็นด้วยไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอะไรอย่างเงี้ย mission ที่8นะครับเมื่อคุณเลเวลถึง50ก็รับไปเลยตั๋ว Wonderful Theme Park ทั้งหมด20ไม่ใช่20ไอ้เหี้ย20มัน20ไปแล้วอันนี้ก็40ใบนะครับพร้อมชุดเซต Green Dragon นะครับ ต่อไปก็จะเป็น mission ที่9เมื่อคุณเลเวลถึง60นะครับคุณใกล้จะตันแล้วเมื่อคุณเลเวลถึง60ปุ๊บก็เอาไปเลยตั๋ว Wonderful Theme Park 60 ใบนะครับให้มาทำไมก็ไม่รู้เอาไปแลก อาจจะเป็นแลกของในเซิร์ฟนั้นๆก็เป็นได้นะครับแล้วก็ชุด เซต Desert Dragon นะครับก็เป็นชุดเป็นกรอบม่วงเช่นกัน1เซตเอาไปเลยใส่เวลต่อไปนะครับแล้ว mission สุดท้ายนะครับเมื่อคุณเลเวลถึง70ปุ๊บคุณจะรู้สึกว่าทรงพลังนะครับคุณก็จะรับถุงสุ่มเจสส้ม เจดส้มนะครับจำนวน10ถุงนะครับเอาไปสุ่มแบบหน้าสนั่นไปเลยนะไม่รู้จะขายแพงหรือเปล่านะแล้วก็ เซตส้มเซตส้มเซต full moon half moon อะไรสักอย่างมันชื่อ skill เปล่าวะเอาเป็นว่ามันเป็นเซต70นะครับเป็นเซตส้มทั้งหมด1เซตนะครับก็เอาเป็นว่าเราได้ใส่เซต70อะประมาณนั้นนะครับก็เมื่อคุณเวลถึง70ในกิจกรรมนี้นะซึ่งหมดเขตวันที่26พฤศจิกายนนะคุณก็จะได้ทั้งหมดไปเลยเท่าที่ผมเล่ามานะครับ ก็ต่อไปนะครับเป็นเซิร์ฟใกล้ๆบ้านเรานี่เองเซิร์ฟ 4 Dragon นะครับเรารู้จักกันเลยหรือว่าเซิร์ฟสิงคโปร์นั่นเองเมื่อคุณโหลดเกมมือถือที่ชื่อว่า Con Hunter มาเล่นนะครับแล้วก็เล่นตามกติกาที่เขากำหนดไว้นะครับซึ่งคุณต้องไปอ่านเอาที่เว็บนะ ก็จะรับฟรีไปเลยท่าทางนะครับเป็นท่าทางแบบ เขาเรียกว่าท่าทางเปล่าวะเป็นการแสดงอ่ะเป็นท่าแสดงเป็นท่าเหมียวเหมียวแล้วหรือว่าที่คุณเคยเห็นผม cast เซิร์ฟเวอร์ Japan เป็นท่าเมียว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 ประมาณนี้ครับก็จะรับเป็นเลยฟรีไม่ฟรีดิกูต้องเล่นเกมโอ้ นั่นแหละครับต่อไปนะครับก็มาที่เซิร์ฟเวอร์ของสหรัฐอเมริกานะครับก็อัปเดตใหม่ก็จะมีตามนี้นะครับ นำ Black Dragon Nest Memoria Part 3 เข้านะครับ ต่อมานำ Black Dragon Nest Hardcore Hard มีตัว S ที่ไหนถุยมี Hardcore Mode นะครับก็ต่อไปก็จะ add เขาเรียกว่าอะไร ระบบ Loffy ก็เป็นระบบเขาเรียกอธิบายให้ง่ายคือระบบ ทอยลูกเต๋าแล้วก็ไปเอากุญแจนะถ้าคุณเคยเล่นอยู่ก็คือมัน ก็คือเป็นกระดานเกมเศรษฐีนั่นแหละนะครับผมเชื่อว่าคุณเคยเล่นนะครับอันนี้เป็นซีซั่น2เขา add เข้ามาแล้วนะครับต่อไปก็ map ใหม่ map PVP ใหม่ครับชื่อ Burning Shandorok นะครับ ก็ต่อไปก็ เอาเขาเรียกว่าอะไรอะ ฮาโลวีนอะไรวะเหมือนของฮาโลวีนต่างๆเนี่ยเอาออกนะครับแล้วก็ Trend Box เนี่ยเอาออกก็คือกล่องฮาโลวีนแล้วก็ New Story Book Store ถุย Story Book นะครับCustom ก็คือเป็นเหมือน หนังสือ story นะครับในเกมซึ่งอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่ามัน add ไปแล้วกันต่อไปก็ เป็น Dragon Egg นะครับอัปเดต with Rare Item ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ Dragon Egg เนี่ยมันคือกาชาที่เซิร์ฟนู้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมดูแล้วมันเป็นรูปไข่มันเป็นรูปไอคอนไข่นะครับผม ยังไม่เคยซื้อผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับก็เอาเป็นว่า มันอาจจะคล้ายกาชาก็ได้ แล้วมัน add rare item ใหม่ไปนะครับซึ่งมันไม่ได้บอกว่าไอ้ rare item เนี่ยมันคือชื่ออะไรนะครับก็ อาจจะมาประกาศให้ทีที่หลังก็เป็นได้นะครับ ต่อไปก็มาที่เซิร์ฟฮ่องกงนะครับ ก็อัปเดตระบบMercenary นะหรือว่าเราเรียกว่าระบบทหารรับจ้างนั่นเองก็คือเอาเจอแลนด์เอาวิสกัสเอาอาเจนต้าเนี่ยหรือว่าไทพูนคิมอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นลูกน้องเราไม่เชิงมาเป็นเพื่อนเป็นทหารมาลง nest ลงไม่ใช่ลง nest ลงรายวันลง dungeon ที่อะไรด้วยกันเนี่ยครับก็ เอาเป็นว่าเราก็มีเพื่อนลงดันนะครับถึงจะไม่ใช่คนก็ตามนะครับ ต่อไปก็มาที่เซิร์ฟเวอร์ของไต้หวันอัปเดตErosion Dungeon นะครับหรือว่าเมื่อเราเป็น monster นั่นเองนะครับเป็นโหมดใหม่ล่าสุดจากเกาหลีเลยแต่ว่าใหม่ก็ไม่เชิงเพราะใหม่ล่าสุดตอนนี้มันคือ Rumble นะครับ ต่อไปก็มาที่เซิร์ฟที่เราคิดว่าอัปเดตช้าที่สุดนะครับก็คือเซิร์ฟยุโรป เซิร์ฟยุโรปได้นำระบบหลอมชุด costume นะครับ เข้ามาพร้อมอัปเดตชุด costume ใหม่นั่นคือ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นชุด costume ที่ผสมแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นชุด costume rare นะครับก็จะเป็นชุดเซตแวมไพร์นะครับเดี๋ยวก็มีรูปให้ดูนะครับนะดูเลย ต่อมานะครับก็เป็นชุดเซตที่เติมเงินซื้อเป็นกรอบเขียวนะครับ เติมเงินซื้อทั่วๆไปก็เป็นชุดมาทาดอร์นะครับมาทาดอมาทาดอมาทามาทาเอาเป็นว่ามันอาจจะอ่านว่ามาเทนเดอร์ป่ะมาเทนมาทันมาเทนเดอร์เอาเป็นว่ามันคือ ผมจะสรุปง่ายๆ คือมันเป็นชุดที่ว่า คนใส่เขาชุดเป็นชุดยูนิฟอร์มสำหรับล่องัวล่องัวเออล่องัวล่อมือล่อตีนงัวนั่นเอง ที่เราอาจจะเห็นใน รายการแสดงเป็นโคลอสเซียมสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่า เราจะว่ายังไงดีอ่ะมันก็เท่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดกรอบเขียวที่เท่อีกชุดหนึ่งเลยทีเดียวเชียว พร้อมยัดอาวุธแสงและเมฆลง Deluxe Box นะครับ ก็คือกาชานั่นเอง ก็อันนี้ 2 อันนี้เราก็เซิร์ฟไทยเราก็มีมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ก็จะว่าไงดี แต่ละเซิร์ฟเวอร์นี่ก็น่าสนใจโดย ไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวนะครับ เราจะเว้นว่างทำไมนะครับ ก็ ชุด costume เนี่ย ผมดูชุด costume แวมไพร์เนี่ย ผมว่ามันเท่นะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเซิร์ฟไทยเอาเข้ายัง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังไม่เข้านะครับ แต่ว่าเท่เท่พอสมควรเลย ก็เอาเป็นว่าไฮไลท์ของวันนี้ก็คือจุดแบบเป็นเซิร์ฟเวอร์ climax ถุย climax ของวันนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของญี่ปุ่นนั่นเอง ที่ว่าเป็นกิจกรรมมาเวลกันเถอะมาเวลกันเถอะนะครับ แล้วก็ได้ของซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะ epic นะครับ แล้วก็เชิญชวนคนมาเล่นนะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมคงจะขี้เกียจเวลแล้ว <laughs> ผมคงจะไป อยู่สถิตเซิร์ฟอื่นก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเซิร์ฟอื่นถัดๆไปให้ดูนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการส่องของแล้วก็และมึงจะและหลายแล้วนะ ก็ต้องจบ รายการนี้ไปนะยังไม่ได้คิดชื่อรายการเลย ไอ้เหี้ยชื่ออะไรดีวะDragon Nest นะครับ Dragon ดาดรา รายการอะไรวะ เอาเป็นว่าชื่อรายการ Dragon Nest Update With เจ้าชายมานาแล้วกันนะครับ มันง่ายดีนะ หรือถ้าใครคิดชื่ออื่นได้แนะนำมาครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเปลี่ยนชื่อรายการให้เราเปลี่ยนสดเลยเราเปลี่ยนสดเปลี่ยนเปลือกเปลี่ยนไฟไหม้น้ำร้อนลวกเลยนะครับก็เอาเป็นว่าอาทิตย์นี้ก็ชื่อDN DN DN ไอ้ชื่ออะไรวะเมื่อกี้พูดไปเมื่อกี้ <laughs> เอาเป็นว่าชื่อ Dragon Nest Update with เจ้าชายมานาแล้วกันนะครับก็ นี่แหละอาทิตย์นี้แต่ละเซิร์ฟเวอร์เขาก็อัปเดตเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ให้เราเนี่ยได้รู้ว่าแต่ละเซิร์ฟเนี่ยเขาอัปเดตถึงไหนแล้วแล้วเซิร์ฟเวอร์เราถึงไหนแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์เราจะมีชุดเซตเฮ้ยเซิร์ฟนู้นเขาเข้าเฮ้ยเซิร์ฟเราจะเอาเข้าหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะแนะนำ CM C CMG CM นะครับก็ ให้เขาเอาเข้ามาก็ได้เผื่อเขาเอาแบบเฮ้ยเช็ดเคสวยอะไรอย่างเงี้ยเอาเข้ามานะครับก็เอาเป็นว่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามชมหรือว่านั่งฟัง อธิบายจนจบนั่นเอง ก็ไว้พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าจะแต่ละเซิร์ฟเนี่ยจะอัปเดตอะไรมาบ้างจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่าเซิร์ฟเวอร์เรา จะมีอะไรมาใหม่ไหมเซิร์ฟเวอร์เขาจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่า หรือว่าเจ็บกันพอหรือยังเมื่อไหร่จะพังสักทีนะครับไม่ใช่แล้วนั่นมันเพลงนะครับ ก็เป็นว่าขอขอบคุณทุกท่านที่นั่งฟังเทศนาจนจบนะครับไม่ใช่เทศนาปะวะนั่นแหละนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบนะครับไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการนี้นะครับDragon Nest Update With เจ้าชายมานานั่นเองเย้ สำหรับใครที่อยากเห็นชุด costume ที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยแบบว่าชัดๆนะแบบว่า HD อะไรอย่างเงี้ยแบบ เอาแบบว่าให้มองเห็นอะหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะครับที่ผมได้อธิบายไปในคลิปแต่ว่า คุณยังแบบอุ๊มันคืออะไรเราไม่รู้จักมันเป็นรูปลักษณ์ยังไงเฮ้ยทำไมในคลิปมองไม่ชัดก็สามารถกดดูกระทู้ได้นะเพราะเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ในกระทู้ให้คุณได้ไปดูภาพแบบชัดๆใหญ่ๆเพราะว่าในคลิปอาจจะชัดไม่พอนะครับก็เอาไปว่า เปิดกระทู้ได้ที่ description drip อีกแล้วแม่ง drip อีกแล้วแม่ง drip ตลอดเลย description นี่เองนะครับกดคลิกอ่านนะแล้วก็จะมีลิงก์กระทู้อยู่ก็ไปเปิดได้โอ้พูดติดขัดอีกแล้วโอ้เหนื่อยใจจริง